สวัสดีค่ะป้าสรพาชิวพาชิมค่ะ วันนี้พาทุกคนนะคะ มาทานมะปริงกันค่ะ ครั้งแรกในชีวิตที่รู้จักมะปริงนะคะ ทุกคนไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยินและ เพิ่งเห็นเพิ่งได้ยินนะคะ ที่เขาขายนะคะ ก็คือเห็นใน TikTok อ่ะว่ากันไปอีกเนาะก็ไม่รู้ว่าวิธีทานมะปริงนะคะ ควรทานอย่างไรเราก็ยังไม่รู้นะคะ นี่คือครั้งแรกของป้าสรนะทุกคน เราก็จะมาจวดแบบว่าแกะเม็ดสีม่วงออกนิดนึงเนาะ แล้วก็ป้าสรก็จะแบบ เอ้ยมาคุยกับน้ำปลาแดกนะทุกคน ดูสิล่ะ Amazing ได้ ป้าสรจะไม่ชอบอาหารเปรี้ยวนะคน มะปริงถือว่าเปรี้ยวพอสมควร ดูตาป้าสรดูตาป้าสร มะปริงมีความเปรี้ยวพอสมควรค่ะ แต่เปรี้ยวของเขาเปรี้ยวอร่อยมาก คือมันมีความกรอบ คือผลเขามีความกรอบเนาะ ถ้าเราได้สั่งไปแล้วได้สดๆเนาะ มันจะมีความกรอบค่ะทุกคน คือทานแล้วแบบ โอ้ยทานกระดำปลาแดกคือแซ่บนัวเทพพี่น้อง โอ้ยอย่าบอกไปเด้อพี่น้อง ไปหาทานกันแล้วนะคะทุกคน คือมันเด็ดนะ มันได้ ไม่ใช่ว่าได้อยู่นะ คือเขามันได้นะ ของป้าสรคือได้นะ คือได้จริงๆนะ ไม่ใช่ว่าได้อยู่นะทุกคนได้อยู่แปลว่าไม่ได้ อันนี้คือได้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 มันคือได้ ก็มันใช่ เราจะคุยนะคะ คุยน้ำจิ้ม น้ำจิ้มนี้เขาส่งมานะคะทุกคน เขาส่งมาแล้วเขาเขียนหน้ากล่องว่า น้ำจิ้มควรแช่ตู้เย็นประมาณ1 ชั่วโมง เดี๋ยวให้เรามากิน คือมะปริงผสมก็แช่ตู้เย็น น้ำจิ้มก็แช่ตู้เย็น น้ำจิ้มน้ำปลาหวานใส่ปลาแดกนิดนึง เป็นอาจจะเป็นสูตรเฉพาะของเขาเนาะ นี่น้องก็ส่งมาให้จากภาคใต้นะคะทุกคน สั่งมาเนาะ คือ กินก่อนค่อยบอกโอเค ไม่เสียใจเลยที่ได้สั่งมา150 บาท คือป้าสอนอยากทานผลนี้เนาะ แล้วไม่มีเม็ดด้านในเอาสองออกอะ น้ำจิ้มก็พอดีพอดี มีความกลมกล่อมมีความนัวมีความหวาน ละมุน กลิ่นน้ำตาลหอมมีหอมแดงมีปลาแดกตัวน้อยๆ ใส่พริกมาเผ็ดกำลังดี เป็นน้ำจิ้มแบบเฉพาะของเขาเองที่ก็ทำส่งมานะคะคนจากภาคใต้เลยนะ ไม่ผิดหวัง จริงๆ เม็ดของมะปริงนะคะเขามีความแบบม่วงเนาะสีสวยพอสมควรเนาะ เลิกงานมานะคะทุกคนก็มีความเหนื่อยความเพลีย เจอมะปริง น้ำปลาหวานเข้าไป แซ่บมาก เขามีอารมณ์คล้ายๆกับ มะปรางมะยงชิดอะไรอารมณ์นั้นนะทุกคน ผลก็คล้ายๆกันเนาะ แต่ว่าเรากินดิบนี่มันจะออกแบบอารมณ์เหมือนเรากินมะม่วงอะไรเงี้ย กลิ่นหอมมันอ่อนคล้ายๆกับมะม่วงเหมือนกันนะคะอันนี้คือแบบ มันค่อนข้างที่เหมือนจะสุกเนาะป้าสอนไม่ชอบป้าสอนจะชอบออกมาแบบ สดแล้วก็กรอบ แล้วก็กินกับน้ำปลาหวานมันจะเป็นอารมณ์เหมือนกับ กินกับเหมือนเรากินมะม่วงนะคะทุกคน เนี่ยอันนี้คือจะสดกรอบเนาะเป็นอาจจะเป็นการขนส่งเนาะทุกคนเนาะ ขนส่งนานด้วยกว่าจะถึงเนาะก็คืออยู่ไกลภาคใต้อะทุกคน แต่ความอยากกินมากอะ ป้าสอนเลยอยากลองอะ มีความตุ้ยนะคะมีความคุยเอาปลาแดกน้อยๆขึ้นมานะคะ โอ้ยน้ำจิ้มเขาก็แซ่บนัว ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังได้เลย ถ้าป้าสอนทานไม่หมดนะคน ป้าสอนก็จะปิดฝาแล้วแช่ตู้เย็น ความแซ่บของเขาจะคงอยู่เนาะได้เนาะ คำสุดท้ายเลยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าตอนนี้ป้าสรพาทุกคนชิมแล้วก็ชิลตอนแลงนะคะทุกคน ถ้าทานมากไปมันจะไม่ชิลนะคะทุกคน มันจะงานเข่านะ มันจะงานงอกเฮาได้ตอนกลางคืนมันสิงานงอกอีหลี ดังนั้นเฮามาซิลเฮามาซิม แค่ little little นิดหน่อยแค่ little ก่อนแค่ small small ก่อนนะทุกคน ถ้าเราทานเยอะไปมันอาจจะไม่ small small <laughs> โอเค ขอจวด ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่รับชมและเป็นกำลังใจให้ป้าสรนะคะสำหรับคลิปทานมะปริงนะคะ ให้เพื่อนๆชมแล้วก็ให้เพื่อนๆแบบว่าคอมเมนต์มานะคะ ชอบไหมคะมะปริง แล้วก็เคยทานกันหรือเปล่าเนาะมะปริงนะคะเขาเรียกว่าผลไม้จากภาคใต้นะคะเริ่ม เป็นผลไม้ที่แบบ เข้าข่ายแบบชอบแบบคอแบบจัดจ้านในส่วนของเรื่องความเปรี้ยวนะคะ อย่างเช่นมะม่วงบ้านเราอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็มีมะปริงจากภาคใต้มา ขอบคุณทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกริ่งเป็นกำลังใจให้ป้าสรด้วยนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะคะ ว่าเคยทานมะปริงกันไหมแล้วรสชาติแซ่บถูกใจกันหรือเปล่าคะแล้วก็ในส่วนของแบบอยากให้ป้าสรพาทุกคนชิมแล้วก็ชิลสถานที่ไหนเมนูอะไร แนะนำมานะคะ เดี๋ยวป้าสรพาไปชิลพาไปชิมค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่ อย่าลืมนะคะ เม้นให้กำลังใจป้าสรด้วยนะจ้ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย